สวัสดีครับ ก็มาต่อในคลิปที่ สอง นะครับผมในตอนที่ สอง ของ Basic of Forex Trading นะครับผมคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง leverage กับ margin นะครับผมว่าที่มาเบื้องหลังเนี่ยมันมีการคำนวณยังไงเนาะจริงๆแล้วก็คืออยากจะให้เข้าใจว่ามันที่มาที่มาที่มาที่ไปเนี่ยเป็นยังไง แล้วสุดท้ายเนี่ยเราไม่ต้องคำนวณเอง ขอให้เข้าใจว่ามันเป็นยังไงนะครับผมว่าเพราะว่าโปรแกรมสุดท้ายเนี่ยโปรแกรมมันก็จะคำนวณให้นะครับผมโอเค มาต่อกันเลยนะครับผมเรื่องแรกเราต้องรู้จักคำว่า leverage ก่อน ถ้าเกิดว่าเราจะเทรด forex เนี่ยคือเครื่องมืออำนวยความสะดวกของ forex เนี่ยเครื่องมือหนึ่งเลยคือเรื่องของ leverage leverage คืออะไรก็เอาง่ายๆก็คือว่าเป็นคานผ่อนแรงนะครับผมปกติเนี่ยถ้าเราซื้อหุ้นใช่ป่ะครับเทรดหุ้นเนี่ยเราเอาเงิน หมื่น ไปซื้อ สมมุติว่าเงิน หมื่น หนึ่งหมื่น บาทนะครับไปซื้อหุ้นมูลค่าหุ้นละสิบ บาท เราจะได้แค่ หนึ่งพัน หุ้นถูกไหมครับผมแต่ leverage เนี่ยหมายถึงว่าเป็นเป็นสิ่งที่โบรกเกอร์หรือธนาคารเนี่ยให้เรายืมเงิน เป็นสิ่งที่โบรกเกอร์และธนาคารให้เรายืมเงินมาใช้นะครับผมหมายความว่าเรามีเรามีเงิน หนึ่งหมื่น เนี่ย leverage สมมติว่าบางโบรกเกอร์บอกว่าหนึ่งต่อหนึ่งร้อยหมายความว่าถ้าเกิดเรามีเงิน หนึ่งหมื่น บาท ธนาคารจะให้เรายืมเงินอีกเท่าไหร่ครับก็คือเอา หนึ่งหมื่น ไปคูณกับหนึ่งร้อย ก็คือเป็นหนึ่งล้านบาทก็คือให้ยืมเงิน เก้าแสน อ่า เก้าแสน บาทนั่นเองนะครับผม เก้าแสนเก้าหมื่น บาทนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา power ในการที่จะเทรดเนี่ยความสามารถในการเทรดเนี่ยก็จะมีมากขึ้นนะครับผมอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราลงทุนในอสังหาเราก็จะกู้สามารถกู้เงินของธนาคารมาอันนั้นก็เป็นตัว leverage อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตารางที่ผมเอามาให้ดูนะครับผมอย่างเช่นเนี่ยครับถ้า leverage หนึ่งต่อสองหมายความว่าเรามีเงินทุน หนึ่งพัน แต่ธนาคารให้ยืมอีก หนึ่งพัน เป็น สองพัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมี power ในการเทรดเป็น สองพัน สองพัน เหรียญโอเคไหมครับก็ตามสัดส่วนนะครับก็คือคูณตัวเลขไปเนาะความสามารถที่ธนาคารให้เรายืมธนาคารหรือโบรกเกอร์ให้ยืมนะครับผมต่อมาตัวเลขที่เราสนใจก็คืออีกอันหนึ่งก็คือตัว balance เวลาที่เราเปิดพอร์ตมาเนี่ยแล้วเราโอนเงินเข้าไปในบัญชีนะครับสมมุติโอนไปหนึ่งร้อยเหรียญมันก็จะขึ้นใน balance เนี่ยก็คือเงินคงเหลือในพอร์ตของเรานะครับก็คือหนึ่งร้อยเหรียญนั่นเองเงินคงเหลือที่ที่ยังไม่ได้ปิดอ่าที่ยังไม่ได้ปิดกำไรเนาะไอ้ที่ปิดกำไรแล้วนะครับผมก็คือเงินคงเหลือแต่ Equity ก็คือ การแสดงยอดเงินกำไรรวมขาดทุนสุทธินะ รวมถึงออเดอร์ที่เปิดอยู่ หมายความว่าถ้าเราโอนเงินเข้าไป หนึ่งร้อย เหรียญใช่ป่ะครับ และ เราเทรด อยู่ สถานะยังไม่ปิดแล้วได้กำไร สิบ เหรียญ Equity เนี่ยก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบ แต่ Balance เราเป็น หนึ่งร้อย อยู่ เมื่อใดที่ออเดอร์นั้น ปิดทำกำไร Balance จะเป็น หนึ่งร้อยสิบ Equity ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบ เหมือนกัน เช่นกันถ้าเกิดเราขาดทุน Balance หนึ่งร้อย Balance หนึ่งร้อย เหรียญใช่ป่ะครับ ขาดณตำแหน่งนั้น ที่เราขาดทุนนะครับผม ก็คือออเดอร์นั้นที่เราเปิดเนี่ยขาดทุน สิบ เหรียญ Equity ก็จะเหลือ เก้าสิบ นั่นเองนะครับผม ผมยกตัวอย่างนี้เลย พอร์ตนี้เลย ที่ผมมาไว้เทรดขำๆนะครับผม เนี่ยครับ เนี่ย balance ก็คือเงินในบัญชีเนี่ยหนึ่งร้อย เห็นไหมครับ Equity เนี่ยเจ็ดสิบหก หมายความว่าตอนนี้ผมเปิดสอง position เนี่ยครับสอง order เนี่ยขาดทุนอยู่ ลบยี่สิบสามเหรียญ เห็นไหมครับ Equity ผมเนี่ยก็เลยเหลือแค่เจ็ดสิบหกเหรียญนั่นเอง โอเคไหมครับ ทีนี้มาต่อกันเลยครับผม ก็คือเวลาที่เราจะเทรดเนี่ย เราก็จะต้องวางเงินหลักประกัน ในการเทรด คือคือถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเราซื้อหุ้นเนี่ย เราก็คือวางเงินหลักประกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ในการเทรด แต่ถ้าเกิดเป็น forex เนี่ย ก็คือเป็นจำนวนเงินหลักการวางเงินหลักประกันเนี่ย ตาม leverage ที่เขาต้องกำหนดนะครับผม ก็คือจะเป็นสูตรการคำนวณนี้ครับผม ก็คือจำนวนเงินที่เราใช้ลงทุนทั้งหมด ก็คือเรียกว่าเงินหลักประกัน ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับ leverage เนาะ สูตรคำนวณก็จะเป็นอยู่ในหน้านี้ เนี่ยครับ margin เท่ากับราคาเวลาที่เปิด คูณด้วยจำนวน lot size คูณด้วยจำนวน contract size และหารด้วย leverage หารด้วย leverage ที่ ที่เขาให้นะครับผม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราต้องการซื้อ ก็คือ buy euro ยู เอส ดี buy euro ยู เอส ดี เนี่ยหมายความว่าเอาเงินดอลลาร์มาซื้อเงินยูโร นะครับผม เอาเงินดอลลาร์ไปซื้อเงินยูโร ปริมาณหนึ่ง lot size นะครับหนึ่ง lot size จากคราวที่แล้วก็คือ standard lot size ก็คือ หนึ่งแสน unit นั่นเองนะครับผม ณ ราคายูโร ยู เอส ดี เนี่ย ณ ราคาที่ หนึ่งจุดสามสี่หนึ่งสาม นะครับ โบรกเกอร์ให้ leverage หนึ่งต่อหนึ่งร้อย และเป็นบัญชีดอลลาร์ ดังนั้นเนี่ย การที่เราจะซื้อ เงิน ยูโร ยู เอส ดี เนี่ย เราจะต้องเอาเงินในพอร์ตเนี่ยวางเป็นหลักประกันให้กับโบรกเกอร์จำนวนเท่ากับ หนึ่งจุดสามสี่หนึ่งสาม คูณ หนึ่งแสน คูณ หนึ่ง หารด้วย หนึ่งร้อย ก็คือ หนึ่งร้อย ก็คือ leverage นั่นเอง เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสาม ดอลลาร์ ก็คือเอาเงิน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ดอลลาร์เนี่ยวางให้กับโบรกเกอร์ นะครับผม แต่ถ้าเกิดเราไม่มี leverage เนี่ย เราก็ต้องเอาเงินทั้งหมดเนี่ยครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสาม เอ้ยหนึ่งแสน สามพันสี่ร้อยสิบสาม เออหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสาม บาทไอ้หนึ่งดอลลาร์เนี่ย วางให้กับโบรกเกอร์ ที่เราจะต้องการซื้อยูโรหนึ่ง unit เอ้ยหนึ่งหนึ่ง lot size นะครับผมเนี่ยครับเอาเงินเนี่ยไปวาง แต่ leverage เนี่ยทำให้เราวางเงินน้อยลงก็คือหารหนึ่งร้อย โอเคโอเคไหมครับ งั้นเราก็วางเงินหลักประกันแค่พันสามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสามเหรียญได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีพอร์ต ประมาณเท่านี้เราสามารถซื้อ ซื้อยูโร ยู เอส ดี ได้ โอเคไหมครับ ต่อมา ก็จะมีศัพท์ต่อมาอีก สอง ตัวก็คือ Free Margin กับ Margin Level สอง ตัวนี้จะค่อนข้างสำคัญนะครับ เป็นตัวเลขที่ บอกหลาย ๆ อย่างให้กับเรา นะครับผม Free Margin ก็คือจำนวน Margin ที่เหลือที่สามารถเปิดออเดอร์ได้ ก็คือเอาง่าย ๆ ก็คือ Free Margin เท่ากับ Equity ลบ Margin Equity ก็อย่างอย่างที่บอกครับ เป็น ถ้าเกิดเราปิดออเดอร์นะตอนนั้นเนี่ย เราก็จะได้ balance เท่านั้นเลย ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยครับ Free Margin ก็คือเกิดจาก Equity เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เจ็ดสิบหกจุดแปดสอง ลบ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า จะเท่ากับ Free Margin เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา Free Margin มีประโยชน์ยังไงก็คือเอา Free Margin เนี่ย สามารถเอาเงินตรงเนี้ย ไปวางหลักประกันเพิ่ม ก็พูดง่ายๆก็คือไปไปเทรดเพิ่มได้ นั่นเอง นะครับผม ก็คือถ้าเกิดว่า เรา เราซื้อหนึ่ง lot size สมมติว่าเหมือนอย่างจากตัวอย่างสักครู่เนี่ยครับ ถ้าเรามีเงิน สองพัน สามพัน ดอลลาร์ใช่ป่ะครับ ซื้อหนึ่ง lot size ก็จะเป็น พันสามร้อย ใช่ป่ะครับ เพราะฉะนั้น free margin เนี่ยมันก็จะเหลือประมาณ พันเจ็ดร้อย เราก็สามารถซื้อได้อีกหนึ่ง lot size เพราะว่ามันยังมี เหลืออยู่ โอเคไหมครับผม เพราะฉะนั้น free margin ก็จะเป็นตัวที่สำคัญในการเทรดนะครับผม อ่ะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลย ก็คือ Euro ยู เอส ดี เนี่ย exchange rate นะตอนนี้ก็คือ หนึ่งจุดสามสี่หนึ่งสาม นะครับ ทีนี้ราคา ask ก็คือ หนึ่งจุดสามสี่หนึ่งสี่ ราคา bid ก็คือ หนึ่งจุดสามสี่หนึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้น spread เนี่ย ก็จะเป็น สาม pip โอ้ทำไมมีทั้ง สาม ตัวเลขทำไมไม่ใช้ ทำไมมีคำว่า exchange rate exchange rate ก็คือเป็น exchange rate ของโบรกเกอร์ที่เขาแปลง ที่เราซื้อเอามาแปลงเป็น margin นะครับ มันอาจจะราคามันไม่ตรงกับ ask กับ bid ก็ได้ แล้วแต่กับโบรกเกอร์เขากำหนด โอเคไหมครับ ถ้าโบรกเกอร์ที่tricky หน่อยก็อาจจะคิดแพง โอเค นะครับผม ทีนี้ในบัญชีมี leverage หนึ่งต่อ หนึ่งร้อย นะครับผม ดังนั้นเนี่ย Pip value ของ Euro ยู เอส ดี เนี่ยก็คือ สิบ ดอลลาร์ หนึ่ง pip เท่ากับ สิบ ดอลลาร์นะครับ และมี balance ในพอร์ต ก็คือเราเติมเงินในบัญชีในพอร์ตเนี่ย หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ โอเคไหมครับ ถ้าเราจะซื้อ buy หนึ่ง lot size เราจะต้องใช้เงินประกันทั้งหมดเนี่ยครับจากสูตรคราวที่แล้ว ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสาม ดอลลาร์ วางหลักประกันให้กับโบรกเกอร์นะครับผม เพื่อบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดว่าเราเทรดเสียเลยเนี่ยโบรกเกอร์เนี่ยจะสามารถยึดเราไป โอเคไหมครับ ทีนี้ณตอนที่ซื้อครับ อย่างที่บอกก็คือมันจะมีค่า spread ของมันเนี่ยครับ ค่า spread ของมันก็คือเท่ากับสาม pip นะครับ ณตอนที่ซื้อเลยนะ จะมีค่า spread เท่ากับสาม pip แสดงว่าในความเป็นจริงแล้วสาม pip คูณ pip value ก็คือ สิบ ดอลลาร์เนี่ย เราต้องจ่ายค่า spread ให้กับโบรกเกอร์เนี่ยคือ สามสิบ เหรียญ ในกรณีที่เราเทรดหนึ่ง lot size นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าน้อยกว่านั้นก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตก็คือเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม เหรียญ โอเคไหมครับ ทีเนี้ยเขาเวลาที่เราซื้อเนี่ย เราจะได้ซื้อยูโร ยู เอส ดี เนี่ย เราจะได้ราคา ask ก็คือ หนึ่งจุดสามสี่หนึ่งสี่ ก็คือเป็นราคาที่แพงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราขายณตรงนั้นเนี่ย จะได้ หนึ่งจุดสามสี่หนึ่งหนึ่ง เพราะเนี่ย เวลาที่เราซื้อปุ๊บ เราจะขาดทุนตั้งแต่เริ่มต้นเลย ขาดทุนสาม pip ตอนตรงนี้นะครับผม ดังนั้นเนี่ย equity ณตอนที่ซื้อเลยเนี่ย ก็จะมี equity เท่ากับ หนึ่งหมื่น ลบ สามสิบ ก็คือเราขาดทุนแล้วนะ สามสิบ เหรียญเท่ากับ เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับ ณตอนที่ซื้อเราจะมี free margin ก็คือเอา เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ลบ หนึ่งพันสามร้อย เท่ากับ แปดพันหกร้อยยี่สิบแปด ดอลลาร์ ก็คือเป็น free margin ที่เราสามารถไปซื้อเพิ่มได้อีก เอาไอ้ แปดพันหกร้อย เนี่ย ไปซื้อไปเปิดออเดอร์เพิ่มได้อีก เพราะเงินหลักเงินประกันเนี่ย เรายังเหลือโบรกเกอร์ใช้แค่ หนึ่งพันสามร้อย โอเคไหมครับ ทีนี้ศัพท์ต่อมาก็คือ margin level เป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับผม margin level เนี่ยก็คือบอกระดับ margin ของเราว่าเราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม เขาเอาง่ายๆเลยว่าเอาเอา equity เนี่ยหารด้วย margin margin ก็คือตัวหลักประกันที่เราใช้คูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับ เท่ากับ margin level ทีนี้นึกภาพดูนะครับ equity ถ้าเกิดว่าเมื่อใดที่เราเทรดพลาดเนี่ย equity น้อยกว่า margin ที่เราวาง หมายความว่าไง หมายความว่าณตอนนั้นเนี่ยเราไม่มีเงินพอจ่ายเขาแล้ว ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่า margin ที่ใช้ไปเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสาม ใช่ป่ะครับ แต่ในเงินในพอร์ต Equity เนี่ยเหลือแค่พันเดียว หมายความว่าเรามีตังค์แค่พันหนึ่งอ่ะ แต่แต่โบรกเกอร์เนี่ยเขาต้องการพันสามเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย margin level เนี่ย ตัวเลขเนี้ยมันก็จะน้อยกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอน้อยกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะเป็น warning ให้กับโบรกเกอร์ว่าโอ้คนนี้จะไม่มีตังค์จ่ายให้เขาละ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่โบรกเกอร์ว่าเงื่อนไขของแต่ละโบรกเกอร์เนี่ยถ้า margin level ต่ำกว่าที่เขากำหนดเขาจะ force ปิดออเดอร์ทันที โดยส่วนใหญ่ก็จะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าวางหลักประกันพันถ้าเกิดวางวางหลักประกันพันดอลลาร์เขาต้องการพันดอลลาร์แต่แต่ถ้าเกิดว่าเรามี Equity เหลือแค่สามร้อยเขาจะบังคับปิดออเดอร์เลยเพราะกลัวว่าเราไม่มีปัญญาใช้หนี้เขาโอเคไหมครับเพราะนั้นเขาก็เป็นหลักประกันของของโบรกเกอร์อีกทีหนึ่งเนี่ยครับสูตรของ margin level ก็คือเอา เก้าพัน ก็คือ เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยหารด้วย margin ที่เขาใช้แล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อยเนี่ยจะเห็นไหมครับว่ายังเป็นเจ็ดร้อยอยู่ก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยแต่เมื่อใดที่มันต่ำกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้อง warning แล้วถ้าสังเกตง่ายๆก็คือว่าพอร์ตเนี่ยมันจะเป็นสีแดงเนี่ยครับพอร์ตตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะเป็นสีแดงเพราะฉะนั้นมันเขาโบรกเกอร์ก็จะ warning แต่ถ้าเกิดว่าต่ำต่ำกว่าหนึ่งร้อยเนี่ยมันจะมันจะเริ่ม warning เป็นสีแดงแล้วแต่ถ้าเกิดว่าต่ำถึงเกณฑ์ที่เขากำหนดที่มองว่าอันตรายเนี่ยเขาจะ force ปิดหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเทรดเนี่ยก็อย่าลืมดูตัว margin กับ free free margin นะครับผมเพราะว่าเป็นตัวส่วนที่สำคัญเนี่ยครับอย่างที่ผมเทรดเนี่ยเห็นไหมครับว่า free margin เขาต้องการห้าสิบ ห้าสิบห้าอ่ะไม่ใช่ดิ margin เราใช้ยี่สิบผมใช้ยี่สิบเอ็ดแต่ free margin ยังห้าสิบห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยยังมี margin level ยังเป็นสามร้อยอยู่ยังอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยนะครับผมแต่เมื่อใดที่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเนี่ยอันตรายนะครับผมครับก็คลิปนี้ก็อธิบายการคำนวณคร่าวๆเนาะให้เราเข้าใจความสำคัญของแต่ละอย่างว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับผมสุดท้ายเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องคำนวณเองแต่โปรแกรมมันจะคำนวณให้แล้วเราจะได้เข้าใจว่ามันทำงานยังไงนะครับผมก็มีอะไรมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้นะครับผมคอมเมนต์กันได้ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ